ครับเกี่ยวไปท่อมนะ มาประกอบให้ดูกันอีกรอบนะครับ Cobra Pistol พลาสติกนะ ตัวนี้เป็นโพลิเมอร์นะครับเป็นพลาสติกนะพลาสติกโพลิเมอร์มันก็อันเดียวกันนั่นแหละนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ราคาบอกเลยนะ สองพันรวมส่ง ถูกอย่างขี้ครับตัวนี้ แบรนด์ อี เค Archery นะครับ ไป search ดูได้เลยนะครับ อี เค Archery เป็น แบรนด์ของเนเธอร์แลนด์นะครับ ตัวนี้เนี่ย วิธีประกอบเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับปุ๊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 บอย่างนี้ นะ แต่ว่าหลายคนก็ยังงงยังไม่เข้าใจอยู่ นะแรงดึง แปดสิบ ปอนด์นะครับ สเปคเขียนว่า แปดสิบ ปอนด์ นะ ความเร็ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ฟุตต่อวินาที นะเอ๊ะมีคนถาม พี่ทำไม แปดสิบ ปอนด์มัน ไม่มีไหมเร็ว สองร้อย อะไรเงี้ยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นี่ก็กำลังดีแล้วครับ ถามว่าจะให้เร็วกว่านี้ไหมทำได้ไหมทำได้นะครับ แต่ไม่แนะนำนะ ไม่แนะนำให้ให้ให้ทำบอกวิธีการ นะ อยากได้เร็วๆอ่ะ สปินสายเอานะครับ สายอย่างนี้ใช่ไหม คุณสปินให้สักสามสี่รอบเนี่ย ให้สายมันค่อนเงี้ย สายมันจะสั้นนะครับ แรงดึงมันจะมากขึ้น นะ แต่อย่าไปทำเลย เน้นแม่นไว้ก่อนนะครับ Cobra เนี่ยมันขึ้นชื่อเรื่องแม่นอยู่แล้ว มันจะมีตัวนี้นะครับที่เป็น โพลิเมอร์นะครับน้ำหนักเบามากเลย นะ แล้วก็ระบบเกี่ยวสายแบบนี้นะครับ ใครว่าเกี่ยวแบบนี้ยิงยากนะครับ ต้องลองถึงจะรู้นะ ยิงง่ายครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะสำหรับหน้าไม้ตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับ โครงโพลิเมอร์ แบบนี้นะ ก็ ประกอบนะ ขั้นแรกนะครับ ใส่ นี่ ลิ้ม ทิป ใส่เข้าไป นะ ลิ้มทิปเนี่ยใส่เข้าไปใส่มันแน่นๆนะครับ ไม่ว่ารุ่นไหนอะนะครับ ถ้ามีอะไรเคาะก็เคาะ ไม่มีอะไรเคาะก็อย่างนี้นะครับ ใส่มันแน่นนะ ใส่ไม่แน่นน่ะ มันจะหักเอามันจะแตก มียางรองมาให้สองสามแผ่น ตัวนี้เป็น curve นะ curve เนี่ยใส่ ใส่เข้าไปก่อนนะ แล้วก็เอายางรองใส่เข้าไป อ่าเมื่อกี้ผมใส่ลิ้มทิปไปแล้ว จะใส่เข้าก่อนเนี่ย ใส่เข้าไป ปึ๊บ อ่า ลนลนลน เวลาประกอบนะครับ ดูตรงเนี้ยให้ดีนะ เนี่ย ขีดเนี่ยให้มันอยู่ตรงกลาง นะ ขีดเนี่ย ให้อยู่ตรงกลางนะ ถ้าไม่กลางเนี่ยลูกเอียง ไม่ใช่อะไรหรอก ใส่พลาสติกลงไปก่อนนะครับ แข็งๆก็ใส่ยางนะครับ นิ่มๆลงไปนะ ดูนะครับ หัวอยู่ฝั่งไหนนะครับ ตัวหนังสือ แล้วก็เล็งให้อยู่ตรงกลางนะ พลาสติกแผ่นหนึ่ง เอามาวางไว้ เออนะครับ มีเหล็กมาให้แผ่นหนึ่ง ใส่เข้าไป จุดสำคัญสุดคือตอนนี้ ตอนขันนี่แหละ ปึ๊บ พอขันแล้วเนี่ย มันจะวิ่งออกซ้ายวิ่งออกขวานะครับ ตามแรงน็อตนะ ตามแรงที่น็อตมันหมุน ตรงนี้ต้องจัดให้พอดีตรงกลางนะครับ พยายามจัด ให้กลางที่สุดเท่าที่ท่านจะกลางได้อะ เส้นขาวเนี่ยมันทำมาให้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้จัดยิ่งจัดดียิ่งแม่นนะครับ หลายคนเคยใช้ตัวนี้นะครับ รู้ดี ตรงเนี้ยขันให้ตึง พอขันปุ๊บ แผ่นเหล็กมันจะวิ่งนะครับ แล้วก็คลายออกนะ นิดนึงนะ จัดมันให้เข้าที่นะครับ แต่ของผมเนี่ย บอกตรงเลยนะครับ ผมเอาสว่านจิ้มที่แผ่นเหล็ก นะ มันช่วยให้แผ่นไม่วิ่ง ตอนขันเข้าขันออก เราก็ใส่ให้มันเลยมาทางนี้หน่อยนะครับ เวลาวิ่งมันก็จะพอดีนะ ไม่เป็นไรมากหรอก ตรงนี้ ขันไปก็เดี๋ยวก็รู้ เวลาขันไม่เข้าไม่พอดีเงี้ย เราก็มันจะวิ่งออกมาทางนี้ตลอดใช่ไหม เราก็ ใส่เผื่อมาทางซ้ายหน่อย อย่างเงี้ย ไม่ดู ตรงนี้สำคัญนะ แม่นไม่แม่นเนี่ย ตรงเนี้ยส่งผลเยอะ เนี่ยพอดีละ เราขันให้ตึงมือปุ๊บ แค่ตึงพอนะครับ ใส่สาย อ่ะ ตรงเนี้ย ผมบอกว่าเวลาใส่เนี่ยให้กดอย่างนี้นะครับ เอาเท้ายันตรงนี้เลยนะครับ โค้งมางี้ไม่หักหรอก นะแต่โต๊ะนี่มันโต๊ะพับนะ มีโอกาสที่โต๊ะมันจะหักลงได้ เนี่ยเอาเท้ายันเนี่ย คนชำนาญชำนาญใส่ได้นะครับ เท้ายันเนี่ยก็จะถึงแล้ว ผม ท่านไม่เห็นนะตรงนี้ ใส่ท่านดู เนี่ยแค่นี้เอง เอ้าหลายคนบอก พี่มีมีสาย มีตัวใส่สายช่วยขึ้นสายไหม เอ้ามา มาสอนทำตัวช่วยขึ้นสายอีก เอาเชือกมาเส้นเชือกผูกรองเท้าเนี่ย นะ มัดไปอย่างนี้ เทียบ เทียบข้าง ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยอยู่อย่างนี้ มัด ตรงนี้ดูให้ดีนะมัดอาจจะไม่พอดีก็ได้นะ นี่ ยาวไปนิด ไม่น่าจะได้นะครับ ยาวไปนะครับ ก็ดึงปลายเนี่ยสั้นเนี่ย ลงมานะครับ ควันไม้ ไม่ยากหรอก บางคนบอกแหมมันเอาเท้า มันไม่ถนัดนะครับอ่า สั้นไป นะ ทีแรกก็ยากหน่อย ไม่ได้วัดไงไม่กะเอา สั้นไปก็เนี่ย ดึงเลยเส้นนี้ดึงขึ้นมาอย่างนี้ฟื้น ลองดูทำเนี่ยสองสามทีเดี๋ยวก็ ตรงเองอ่ะ อืม เนี่ยตรงแล้ว ก็จัดให้มันลงร่อง มีตัวช่วยขึ้นสายนะนี่ อย่างนี้ เอาสายมา ใส่เข้าไปในร่องนี้นะ ในร่องนี้ปึ๊บ เกี่ยวข้างนี้ไว้ก่อน เอ้ยไม่ใช่เลย อันนั้นวิธีถอด ไปข้างนอกเลย นี่อันนี้ ก็ขึ้น แก๊ก อันนี้ใส่เข้าไป ก็ใส่อีกข้างเข้าไป เนี่ยได้แล้วเนี่ยแค่นี้ นี่ก็ดันอย่างนี้หน่อย ให้มันหย่อนอยู่งี้นะมันหย่อนอยู่งี้ เดี๋ยวมันจะหลุดเพราะเราต้องเราต้องลั่นไกใช่ไหม ดันมาให้ตึงๆหน่อย กดเซฟ ลั่นไกเลย เนี่ย อยู่แล้ว ก็เอานี่ออก สายเส้นนี้เอาออกนะ จะตัดจะอะไรยังไงก็ แล้วแต่ท่านอ่ะ ผมต้องจับงี้เพราะมันทับกันอยู่ อืม ง่ายๆ นี่ก็ไม่ต้องใช้แล้วไง ตะกี้จะเอาออกไปใช้ ลืมไป ทำเสร็จแล้วมันก็ไม่ต้องใช้แล้ว อืม เนี่ยก็แกะออกไปเลย เนี่ย ทางนี้ก็เหมือนกันนะครับ อืม จบแล้ว แค่นี้ ถ้าเราเชือกนี้ไว้ใช้ก็จะต้องลอดนะ ทำเหมือนตะเกียบแต่ลอด เกี่ยวเหมือนตะเกียบแต่แต่ใช้วิธีการลอดเอา ถูกไหม เอาเกี่ยวอย่างนี้ เนี่ยตรงข้ามกัน ทีเนี้ย ทีนี้เราจะถอดสาย ถอดสายนี้ออก อ่า มาเนี่ยมันลอดรูนี่ ไม่ยากหรอกครับ มันทำไอเนี้ย แต่ว่ามันวุ่นวาย คือเอาตีนเหยียบแหละ จบ ง่ายๆ ใส่เข้าไปอย่างนี้ ข้างนี้ วัดให้ดี ว่ามันจะอยู่ท่าไหน อยู่ท่านี้ ความยาวเท่านี้ เล็งให้ดีแล้วก็ คว้าน เนี่ย ตันไปหน่อยครับ ตรงเนี้ยสั้นยาวสั้นยาวในขณะผม รู้วิธีแต่ผมไม่ค่อยทำ ผมใช้เท้า ลอดรูนะ อืม มีสายเส้นนี้อยู่ใช่ไหม ก็กด safe เหนียวไปข้างนอกมันคล้ายๆไดไฟแหละดูสายให้ดีนะ ถ้าทำไม่ดีเนี่ยนะครับ ยิงไปเหมือนไดไฟนะแต่ถ้ามีสายนี้อยู่อ่ะมันไม่ไดไฟหรอก เนี่ย ก็จะติดนะครับแล้วก็ดึงออก แค่นี้แหละไม่มีอะไรนะแต่อย่างที่ผมบอกอ่ะถ้าให้ชัวร์ถ้าถามผมอ่ะ นี่ มองเห็นนะ เจ็ดแปดสิบปอนด์อ่ะ แค่นี้เอง ไม่ต้องไปผูกไปเพิกไอ้เนี่ย เสียเวลาเสียเสียเวลา สำหรับ เด็ก เด็กมันทำดีกว่า ไม่มีแรงดึงไม่มีอะไรเงี้ยค่อยค่อยค่อยทำนะเป็นแล้วนะ อ่ะ โอเคเนี่ยเหมือนกันนะครับอ่า ตัวนี้ก็เหมือนกัน นะครบรา ก็ถ้าทำก็ผูกอย่างที่ผมบอก ผูก มาผูกให้ดูอีก มันไม่เท่ากันเนี่ย ตึง สองทีแล้วไงตะกี้ทีหนึ่งปทีสองตึงมากเลย อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ วัดดูก่อนแต่อันเนี้ย มันจะมีสองแง่งนะ แง่งบนนะ แง่งบนนะเกี่ยวสายนะแง่งล่างไม่ใช่นะ แง่งล่างเนี่ยเอาไว้เกี่ยวไปตัวนี้ นี่ นะที่บอกว่า จะทำยังไงนะ ขึ้นสายใส่สายไม่ได้จะทำยังไงดีนะเขียวเนี่ยทำอย่างนี้นะครับไปหาสายมาเชือกมาเส้นหนึ่ง เชือกรองเท้าก็ได้อะไรก็ได้นะครับมาเส้นหนึ่ง มาแล้วมาวัดอย่างนี้ อย่างนี้ทำช่องใหญ่หน่อย วัดอย่างนี้นะครับ วัดแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้อันนี้ หย่อนนะ ทำแล้วหย่อน เนี่ย หย่อนแต่ว่าเดี๋ยวจะลองขึ้นดูก่อนว่าหย่อนแค่นี้มันได้ไม่ได้นะทำไม่ได้ก็ ต้องทำใหม่ แต่ถ้าได้ ก็ไม่ต้องทำ สงสัยจะได้นะ แล้วก็เอาสายถ้าจะเก็บสายนี้ไว้ใช้นะครับ สอดรูเข้าไปนะครับเกี่ยวนะตรงนี้ สอดรูเข้าไปนะครับ ก็เกี่ยว สายสั้นไปนิดนึง นิดเดียวจริง สายมันสั้นไปหน่อยนะครับตะกี้ที่ผมบอกสั้นไปนิดเดียวผมไม่อยากจะ ทำสายใหม่ละ นะผมก็ใช้วิธี ควั่นปมมองนี้เลย นะครับเพื่อให้ไอ้สายมันยาวไปนิดนึงนะครับควั่นปมมองนี้ ลองดู ตะกี้ที่ผมบอกสายมันนิดเดียวเอง อ่ะลองดูนะว่าพอไม่พอนะหนึ่งปมนะถ้าไม่พอหนึ่งปมก็ขึ้นปมที่สอง จัดให้ดีนะครับ ลองดูกันหน่อย อย่างที่ผมบอกจริงๆเอาขาเหยียบเอา ตะกี้มัน สั้นไป เอ้ยยาวไปนะครับ ไม่ถึง ควันไปปมเดียวถึงแล้ว แค่นี้ครับ แล้วก็กดเซต เหนี่ยวไกทิ้งเลย อันนี้ก็เอาออก เนี่ยเก็บไว้ใช้ แต่อย่างที่บอกอะนะ แต่ผมอะก็คือ ใช้เท้าเอา นะครับ แต่ถ้าทำก็ทำตามวิธีที่บอกเนี่ยนะ มีตัดต่อคลิปหน่อยนะตอนที่แกะปมสายเนี่ย อ่ะ เข้าใจเนาะ ตามมา โอเคนั้น เท่านี้แหละ